ขอเรียนเชิญนะครับคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับในหัวข้อการเดินหน้าประเทศไทยเรื่องพลังงาน ซึ่งนับว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนประเทศแล้วก็พัฒนาประเทศนะครับแต่ว่าท่านติดภารกิจด่วนนะครับแต่ว่าฝากในส่วนของ VTR เกี่ยวกับเรื่องราวของพลังงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเดินหน้าประเทศไทยเดี๋ยวรับชมครับ
ครับความจริงเรื่องพลังงานของประเทศเนี่ย มันมีผลต่อ ประเทศเยอะมากไม่ใช่ไปคิดทางด้านของพลังงาน แต่พลังงานคือต้นทุนของ ทุกอย่าง ต้นทุนในการดำรงชีวิต ต้นทุนในการทำมาค้าขายต้นทุนในทางเศรษฐกิจและอีกหลายอย่าง เพราะฉะนั้น ปัจจัยสำคัญของการเดินหน้าประเทศไทย ก็คือเรื่องของพลังงาน ประการแรกเลยอะไรคือพลังงาน พลังงานเนี่ยถ้าเราจะมองเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่3อย่างคือน้ำมันไฟฟ้าแล้วก็แก๊สนะครับ3อย่างเนี่ยคือปัจจัยหลักในการเป็นต้นทุนการผลิต และก็ต้นทุนในการดำรงชีวิต แก๊สก็ใช้ทั้งในอุตสาหกรรมทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ใช้ในครัวเรือน น้ำมันก็ใช้ในการอุตสาหกรรมการเดินทางไฟฟ้าก็ใช้ในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้น3ตัวหลักเนี่ยคือต้นทุนชีวิตและต้นทุนของประเทศ การที่เราจะทำให้สังคมเดินหน้าประเทศเดินหน้าเศรษฐกิจเดินหน้าได้ต้องทำยังไงให้ ราคาของพลังงานทั้ง3ตัวเนี่ย ลงมาในระดับที่ สอดคล้องกับค่าครองชีพและภาวะเศรษฐกิจด้วย ทั้งๆที่ ปัจจัยหลักทั้ง3ตัวเนี่ยทำยากมากนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับราคาในตลาดโลก ราคาแก๊สเราก็คุมไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในตลาดโลก ราคาน้ำมันก็ขึ้นกับตลาดโลก ราคาไฟฟ้าแม้เป็นเรื่องภายในประเทศแต่วัตถุดิบที่เอามาผลิตไฟฟ้าก็เป็นแก๊สเป็นส่วนใหญ่ก็อยู่กับตลาดโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญที่เราจะทำยังไง ในส่วนของกระทรวงพลังงานในปัจจุบันซึ่งผมรับหน้าที่ดูแลอยู่ก็ตระหนักถึงปัญหานี้ เพราะนั้นเราก็ทยอยแก้ปัญหาเบื้องต้นการที่จะทำให้เดินหน้าได้เราก็คิดว่าทำยังไงจะให้ค่าไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างน้อยอย่าผันผวน ต้นทุนในทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเขาจะได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าราคามันจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าใจหายใจคว่ำทุก4 เดือน นั่นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าจะต้องทำเป็นอันดับแรก ก็อย่างน้อยตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานโยบายเดินหน้าประเทศไทยในส่วนของการตรึงราคาค่าไฟ ให้อยู่ที่4 บาท 18 สตางค์ก็ดำเนินการมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลาถึง1 ปีเศษๆแล้วเนี่ย นะครับที่เราไม่ขึ้น ลดไม่ได้ก็ไม่ขึ้นอย่างน้อยต้นทุนทางด้าน ธุรกิจเศรษฐกิจการลงทุนทางด้านที่เกี่ยวกับไฟฟ้าก็จะสามารถควบคุมได้ในระดับเร็วนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่อง ของแก๊สนะครับ แก๊สที่สำคัญวันนี้ที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนมันก็คือแก๊สหุงต้ม ในระบบมันก็จะมีแก๊สอยู่2ตัว ตัวหนึ่งก็ปิโตรเลียมเหลวอันนี้คือแก๊สหุงต้มนะครับ ส่วนแก๊สที่เอามาใช้ในด้านของยานยนต์ก็เป็นพวกก๊าซธรรมชาติ NGV อีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่จะกระทบมากที่สุดก็คือเรื่องของการต้นทุนในการประกอบอาชีพค้าขายหรือก็ในการดำรงชีวิตก็คือแก๊ส ที่เป็นเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆคือแก๊สหุงต้ม ตรงนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราก็พยายามตรึงราคาในส่วนนี้ไว้ได้ที่ประมาณ 423 บาทต่อ 15 กิโลกรัม นะครับเราก็ทำเอาไว้ ในส่วนนี้นะครับก็สามารถตรึงราคามาได้ตลอดอย่างน้อยก็เป็นอีกต้นทุนหนึ่งซึ่งไม่ขยับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือเรื่องของน้ำมัน น้ำมันเนี่ยจริงๆแล้ว ยากมากเพราะว่าเราไม่เคยควบคุมเลย ทั้งที่เป็นปัจจัยสำคัญในด้านของการผลิตเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการขนส่ง แล้วก็ในอีกหลายๆอย่าง นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาไม่น้อยกว่า50ปีเราไม่เคยมีอะไรไปควบคุมเลย ก็สามารถปรับราคาได้โดยอิสระนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของต้นทุนการผลิตและก็การดำรงชีพของประชาชน นะครับที่สำคัญของกระทรวงพลังงานวันนี้คือเรากำลังกำหนดนโยบายแนวทางที่จะควบคุมราคาน้ำมันตัวนี้นะครับที่จะให้อยู่ในกรอบที่อยู่ในอะไรอำนาจที่รัฐบาลจะสามารถเข้าไปดำเนินการได้อันดับแรกคือต้องเป็นกฎหมายนะครับ และเรื่องเดียวกันเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทย ไม่มีสำรองน้ำมันของประเทศนะครับที่บอกมีกันอยู่เนี่ยมันเป็นสำรองของบริษัทเอกชนเขา ไม่ใช่สำรองเพื่อความมั่นคงของประเทศเหมือนที่หลายประเทศในโลกเขามี นะครับเราจะต้องมีสำรองด้านนี้อย่างน้อย 90 วันนะครับ แต่ทำยังไงจะให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมาเป็นเรื่องเดียวกันพูดง่ายๆเรามีสำรองน้ำมันด้วยดูแลประชาชนได้ด้วยควบคุมราคาได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับเราก็จะสามารถทำให้ ประเทศไทยตรงนี้ดีขึ้นพอมาพูดถึงเรื่องกฎหมายตรงนี้ ผมก็ย้อนกลับไปเรื่องไฟ เมื่อกี้เราบอกว่า ค่าไฟนี่ก็ขึ้นอยู่กับตลาดโลกเหมือนกันเพราะว่าวัตถุดิบที่เอามาผลิตไฟก็คือแก๊สธรรมชาตินะครับแล้วก็พวกแก๊ส NG LNG แก๊สอะไรพวกนี้ที่ได้มาจากอ่าวไทยบ้างนำเข้ามาบ้าง แต่นี่เขาเรียกว่าไฟฟ้าในระบบ ไฟฟ้าหลัก แต่ว่าในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกขอให้มีไฟใช้มาจากไหนก็ได้ ก็ประกอบกับว่านโยบายทางด้านของสิ่งแวดล้อมของระดับสากลของโลกเนี่ยก็บอกว่าต่อไปการผลิตไฟฟ้าต้องเรียกว่าไฟฟ้าสะอาดไฟฟ้าสีเขียวพูดง่ายๆคือผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก RE Renewable Energy นะครับก็คือพลังงานที่ไม่มีหมดใช้ไปแล้วก็หมดไม่หมดสิ้นมาใหม่ก็คือลม แสงแดดแล้วก็น้ำ สำหรับประเทศไทยเราก็จะมีหลักก็คือเรื่องของแสงแดด แต่ตรงเนี้ยจะสามารถมาช่วยพี่น้องประชาชน ธุรกิจห้างร้านนะครับรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆถ้าเราสามารถส่งเสริมให้ติดตั้ง อุปกรณ์ทางด้านการผลิตตรงนี้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้น ราคา ถูกลงเนี่ย ก็จะสามารถทำให้ เดินหน้าในเรื่องต่างๆได้โดยที่ลดต้นทุนด้านของ ค่าไฟฟ้าของ การดำรงชีวิต ในการใช้ไฟที่บ้านหรือแม้แต่การใช้ไฟที่บริษัทห้างร้านหรือในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆได้ผมก็จะออกกฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็น ทั้ง3เรื่องที่กระทรวงพลังงานกำลังดำเนินการเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศชาติด้านเศรษฐกิจด้านสังคมรู้สึกว่าได้รับการปรับปรุงที่ดีขึ้นในด้านของพลังงานของประเทศครับ ในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับจริงๆแล้วก็หมายถึงไฟฟ้านั่นแหละนะครับ ก็คือว่าใน หลักเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะต้อง เป็นความตกลงกันมาระหว่างประเทศไทยกับ ประเทศที่ดูแลทางด้านนี้นะครับก็บอกว่าจะต้องมีไฟฟ้าสะอาด ก็ผลิตจากพลังงานสะอาดก็คือ RE ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วในเรื่องเมื่อกี้ว่าเป็นเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยนะครับ เพราะเขาคิดว่า ทุกวันนี้ถ้าเรายังผลิตไฟฟ้าจากแก๊สแก๊สเนี่ยเขาบอกเป็นพวกพลังงานจากฟอสซิล มันเวลาเผาขึ้นมาแล้วเอาไปใช้แล้วมันจะเกิดคาร์บอน และเมื่อปล่อยคาร์บอนเข้าไปในอากาศก็จะทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกเกิดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ก็อยากจะให้มีการลด การใช้จ่ายการใช้พลังงานด้านนี้ลงแล้วก็ไปเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดที่เรียกว่าพลังงานสีเขียวให้มากขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็กำลังดำเนินการเพื่อที่จะเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานพวกนี้เช่นแสงแดดและส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไปรับซื้อมาจากลาวก็คือพลังงานน้ำก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าอยู่ทุกวันนี้แต่ว่ายังไงก็ตามครับเราก็ต้องพยายามที่จะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานตัวนี้ที่เรียกว่า RE เนี่ยให้มากขึ้นจากพลังงานสีเขียว เพราะในอนาคตต่อไปเนี่ย สินค้าต่างๆที่ผลิตเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ได้ผลิตจากไฟฟ้าสีเขียวหรือก็เรียกว่า UGT เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการส่งออกหรือการซื้อขายด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้า ต่อไปได้หรือไม่ก็คือการใช้พลังงานสะอาด ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็จะต้อง ดำเนินการเรื่องนี้เต็มที่เหมือนกันขณะเดียวกันเขาเรียกองค์กรที่เป็น ผู้กำกับดูแลภาษาอังกฤษบอก regulator ก็คือกกพ.อันเนี้ยกกพ.ก็ต้องออกกฎเกณฑ์กติกามาเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับ ผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็องค์หน่วยงานต่างๆที่จะมีการผลิตเรื่องของไฟฟ้าพลังงานสะอาดให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็นการทำให้เกิดพลังงานสีเขียวขึ้นมาในประเทศแล้วก็ ทำให้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมและก็เรื่องของการส่งสินค้าออกต่างประเทศต่อไปในอนาคตครับ ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจครับว่ารัฐบาลปัจจุบันนะครับ คือรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ย ถึงแม้เป็นรัฐบาลคนละรัฐบาลกับรัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินแต่ทั้งสองรัฐบาลเนี่ยผมอยู่เป็นรัฐมนตรีพลังงานทั้งสองรัฐบาลนะครับและก็ทั้งสองรัฐบาลมีนโยบายด้านการพลังงานเนี่ยของประเทศ เหมือนกันคือพยายามที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจครับว่า ผมจะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะรักษาเรื่องของราคาพลังงานให้พี่น้องประชาชนนะครับให้ มากที่สุดดีที่สุดและพยายามออกกฎหมายกติกาออกมาใหม่ๆเพื่อเอื้อประโยชน์ในเรื่องเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ